ที่เมทกูบอกว่าอย่างเงี้ยมันเกิด
สวัสดีครับนี่คือรายการ GameOnLine TV วันนี้
จะโดด
มาอยู่กับรหัส PB ที่เราจะขายนะ
แล้วเสร็จแล้ว
ก็ต้องขออภัยเรื่องไมค์แล้วเสียงพวกเยียนี้ด้วย
ตัว
<laughs> โอเค เรื่องไมค์ก็ไมค์อาจจะช็อตนะก็ทนฟังไปก่อนแล้วกันเดี๋ยว ขายรหัสเอาเดี๋ยวจะเอาไปซื้อไมค์ให้เลย <laughs> ตัวนี้ก็ เล็บดอกนะ สถิตินี่ลบสถิติไปนะครับ ชนะ มาดูที่เงินก่อนนะ มีเงินอยู่ทั้งหมด 62,250 cash อีก 150 นะ อีกพีตอนนี้อยู่ที่39% แล้ว
เอาเรื่องแบบคนเหรอ
โอ้ยยังไม่สบาย
เนี่ย
ยศอยู่ที่1ดอก1จุดนะเพิ่งอัพ สถิติการลบก็ จำนวนการแข่งทั้งหมด 116 ชนะ
ด่า
86 นะ แพ้ 28 อัตราการชนะ 74
วัวคุยเลย ไม่ใช่เรา
คิวทั้งหมด 7,000 นะ
เนี่ย น้องใหม่อ่ะคุยเท่า
แล้วก็อัตราคิว 58
นั่นมันคือมึง
headshot 48 หรือลบ 127 นะครับผม
ไม่มาตัวมึงเล่นก็ได้ทำไมอ่ะ ไม่ด่ามากเลยสัตว์บอกตัวให้ด้วยคุยตามที่ แค่หรอ
โอ้ย ไม่ออก
ใจบอกเลยสัตว์บอกสองเครื่องเล่น
ยศก็ เอ้ย ฉายา
ไม่พอจะเอาอย่างอื่นได้ครับ
ก็ มีฉายา
เดี๋ยวมึงบอกเล่นกับบอทบ่อย
อาร์คคินี่ตันแล้วนะ
นะ
ได้เบเล่แล้วมา2อัน
ไม่สอนเล่น
ระเบิดก็
ไม่สอนเล่นกับบอท
ส่วนไหนก็อาจจะใช้อันนี้กับอันนี้นะ
โหไหน
อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ก็ได้แล้วนะ ก็ระเบิดก็เต็มแล้ว ส่วนนี้มีก็เสร็จแล้วใช้สไนก็กำลังทำนะพกก็ยังไม่มี
แล้วจะได้ตังค์
ลูกซองก็ยังไม่มีนะ โอเคใช้ก็ได้อยู่นะครับ
เอาเนี่ย
ต่อมานะปืนนะครับ
คือไม่มี
ก็หลักๆก็มีอาร์คถาวร
ของเรื่อง
อาร์คโก อาร์คที 3อีก 2วัน
แต่ปลาช่อนด้วย
SC 2010ถาวรนะครับ นี่ก็อาร์ค1วัน ที90
เยี่ยม
คิ
มาเยอะ
ดถาวรนะ แล้วก็คิดทองอีก3วัน นี่อีก3วันทีก็10ทองแล้ว แล้วก็นี่ถาวรนะ OA 32เอ้ย39เอ้ย93สไลด์เขียวนะ1วัน ก็เชแท็กอีก3วันนะพกอีก5วัน โอเคค่ะก็มีแค่นี้นะครับผมปืนก็ ไม่ค่อยเยอะเลยมาก ฉายานี่ได้มาแล้ว2ใบ2เบเล่2หมวก มีหน้ากากเสืออีก1วัน ไอเทมยังไม่มีนะ โอเคครับตัวก็มีประมาณแค่นี้นะครับผม
สอนด้วยกัน สอนคนดูตามคนด้วย
โอเคครับ